โหลโหลทะโหลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Yamatum Channel นะครับและนี่ก็คือเกม Ride 2 นั่นเองนะครับวันนี้เราก็จะมาเล่น R1 กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้จะเป็น R1 อะไรมาดูกัน <coughs> วันนี้จะเป็น Ninja ZX10R นะครับผม BSB Team นะครับผมโอ้โหสุดยอด ไปจัดกันเลย มาดูซิว่าคันนี้จะเข้าโค้งดีหรือเปล่านะฮะ เราจะไปทดสอบกันที่สนามมาเก๊านะครับผม เป็นสนามสำหรับรถ ผอมๆนะฮะ ไปทดสอบกันเลย สำหรับรูปทรงก็ เป็นแบบบ้านๆนะ ไม่ได้มีอะไรโดดเด่นมากมายเท่าไหร่ ไปลุย ไปเลยดีกว่า Racing Version ก็จะอย่างนี้อยู่แล้ว เต็มที่อยู่แล้ว สำหรับเรือนไมล์จะเป็นแบบนี้ จะเป็นจอแบบ อย่างนี้แหละเขาเรียกจออะไรวะ เขา <coughs> เรียกจออะไรแบบเนี้ย มาดูกันสิว่าจะเข้าโค้งดีหรือเปล่านะครับ โอเคใช้ได้ อู้ตรงนี้ผมมาเร็วไปนิดนึงครับ เบรกไม่ทันนะผม โอเค เข้าโค้ง ใช้ได้ครับไม่ถึงกับว่า แย่นะ ไม่หลุด จริงๆเมื่อกี้ถ้าเป็นรถธรรมดานี่หลุดไปแล้วครับ ไม่หลุดโอเคโอเคใช้ได้ Handling ใช้ได้ครับผม สามารถเข้าโค้งความเร็วสูงได้นะครับ ระบบเบรกก็ดี โอ้ย แต่ตรงนี้นี่ผมเลี้ยวเกินไปครับ สำหรับอัตราเร่งของรถผมคิดว่าเร็วนะ เร็วพอสมควรเลย โอ้แต่ผมเข้าผิดลายมาเมื่อกี้ <laughs> เข้าผิดลายทำให้เสียเวลาไปแล้ว ไปต่อ เข้าโค้งดี แล้วก็ แฮนดิ้งดีครับ เกาะถนนเยี่ยมยอด ใช้ได้เลยนะ ใช้ได้ เนี่ยถ้าเป็นรถปกติวิ่งไม่ได้แบบนี้หรอกนะครับ ก็ R1 ก็จะเป็นอะไรที่เขา จัดมาให้เต็มที่อยู่แล้วนะครับ สำหรับความรู้สึกที่ผมขับคันนี้ก็จะประมาณว่า ตามสไตล์นินจาครับ รวดเร็วทันใจ เขาคงโอเคเลย รอบรถก็เหมือนกับรถ4สูบทั่วไปครับ ใช้ได้ใช้ได้ สำหรับที่วิ่ง R1 มาหลายๆรอบนี่ก็ ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะครับ คราวนี้มันจะแตกต่างกันอยู่แค่ว่า มันจะแตกต่างกันอยู่แค่ว่า ใครชอบรูปทรงแบบไหนนั่นแหละที่แตกต่างกันนะครับ แต่ถ้าใครชอบรูปทรงแบบนินจาก็ หรือว่าใครเป็นสาวกคาวาซากิก็ตามนั้นนะ ผมว่ามันเหมือนกับว่า ใครชอบยี่ห้ออะไรอย่างงี้มากกว่านะครับ ถ้าคนที่จะเล่น R1 จริงๆนะครับ แต่ถ้า realistic แล้ว AI ตามผมไม่ทันขนาดนี้ แสดงว่าเครื่องยนต์คันนี้โอเคเลยครับ นี่โอ้โห มันยกล้อได้ไงอ่ะ มือมันไม่ได้จับแฮนด์ด้วยซ้ำ AI ตามไม่ทันแสดงว่ารถผมนี่ถือว่าโอเคเลย นะครับ ปกติ AI มันจะตามทันนะ ไปดูสนามอื่นบ้าง ไปดูสนามที่แบบว่าใช้ความเร็วกันบ้างครับ ในเบิร์กลิงแมวเอ้ย อินเตอร์ เอารอบเดียวพอ มาดู top speed ด้วย top speed 56 นะ ผมไม่ปรับเป็น 66 เพราะว่ากลัวว่ามันจะวิ่งไม่ถึงนะครับ ถ้าเป็น 66 นี่ในเบิร์กลิงถึงอยู่นะครับ จะเป็น 56 นะฮะเกียร์ 6 ปรับเป็น 6 แล้วก็ Final Ratio ก็เป็น 5 นะครับ ตามนั้น ไป สตาร์ท มาดูซิว่ารถเราจะวิ่งได้เท่าไหร่ ถ้าให้ผมเดาน่าจะสัก 330 นะครับ คันนี้ไม่ค่อยโดดเหมือนดูคตินะ ถ้าเป็นดูคติธรรมดานี่โดดมาก แต่สไตล์รถ4สูบไม่ค่อยโดดเท่าไหร่นะ แต่ก็มีบ้างเล็กน้อยเฉพาะตอนที่แบบ เจอถนนที่แบบว่าเป็นหลุมอะไรเงี้ย หรือว่าเป็นเนิน อันนี้โดดแน่นอน อุ้ย โอ้โห เราเข้าโค้งโคตรพ่อโคตรแม่นี้เลยว่ะ โคตรพ่อโคตรแม่เลนในเลยครับ เย้ มาดู top speed กัน ชอบมากเลยตอนไฟมันตัดปัง เจ๋งมาก ไปแล้วฮะ 310 แล้ว 320 แล้วครับผม ได้เท่าไหร่เอ่ย เอาว่ะ 330 31 33 ครับ เลขสวยครับ ตอง 3 334 ฮะ 335 336 โอ้ย เบรกไม่อยู่แล้วจ้า ได้ 336 นะครับ ก็ถือว่าโอเคแล้วล่ะ จังหวะ top speed สู้เขาได้อยู่แล้ว ส่วนใหญ่ R1 ก็จะประมาณนี้แหละนะครับ ไปลุย มันแล้วแต่สาวกแล้วนะคราวนี้ แล้วแต่สาวกว่าใครจะชอบ เป็นสาวกของยี่ห้อไหนอะไรอย่างนี้นะครับ ถ้าอย่างผมก็จะสาวก Honda <laughs> ผมชอบ CBR มากกว่านะ แล้วก็ลองลงมาในใจก็จะเป็น Kawasaki นะครับ ก็เป็น Ninja นี่แหละ นอกนั้นก็ไม่ค่อยจะเล่นเท่าไหร่ โดยเฉพาะ Suzuki กับ Ducati เนี่ยไม่ค่อยครับ ไป ลุย มุมกล้องแบบนี้ก็โอเคนะ แบบนี้ก็ได้เนี่ย มุมกล้องเหมือนคนขับจริงๆเลยครับ โอ้ยมาเร็วไป เดี๋ยวหลุดโค้งหรอก ไปครับ ค่อยๆเข้าโค้งนะไม่ต้องรีบ เรานำอยู่ไม่ต้องรีบฮะ โอ้ยโอ้ยฟุตบาทฟุตบาท เวลาเล่นกับน้องๆเล่นกับเพื่อนนี่จะขึ้นฟุตบาทตลอดเลย <laughs> สายฮาครับสายฮา ขึ้นฟุตบาทประจำครับไม่รู้เป็นไรนะ ไม่รู้เป็นไรเหมือนกันแบบ สักพักก็เอาละฟุตบาทอย่างเงี้ยสักพักก็ขึ้นฟุตบาทอย่างเงี้ย เป็นอะไรกับฟุตบาทไม่รู้ผมอะ แน่แน่แน่มันจะเป็นอย่างนี้แหละ จะชอบขึ้นฟุตบาท นี่ยกล้อเข้าเส้นชัยไปเลย โอ้โหสุดยอด เย้ ดูรวมๆแล้วก็ เจ๋งนะครับสมรรถนะใช้ มากกว่าคำว่าใช้ได้อีกอะ ไปสนามต่อไปครับผม เราจะไปวิ่งสนามไหนดีอะ ไปซูโก้ดีกว่ามั้ง ซูโก้นี่สนามปราบเซียนเหมือนกันนะ ไปสัก2รอบครับ ไป start รูปทรงสวย คันนี้อยู่ที่150,000มั้ง ถ้าจำไม่ผิด หมายถึงในเกมนะ 150,000มาครับ สู้เขา สู้เขาทาเคชิ อุ้ยอุ้ย เกือบไปแล้วเรา ว้า เกือบเลย เกือบเลย จังหวะนี้จะโดดหน่อยนึง เพราะว่ามันเป็นเนินด้วย ผมขึ้นจากเนินด้วย แล้วบิดสุดนะ บิดสุดปุ๊บมันจะโดดทันทีครับ ไปเลยลูกพ่อ ผมชอบเข้าเร็วกว่า แล้ว เสี่ยงหลุดมากเลยครับ เสี่ยงหลุดโค้งมากเลย อู้ นี่ไงเนี่ย เกือบแหก ล้อตกหญ้านี่คือเสี่ยงมากเลยครับ เสี่ยงต่อการแหกโค้งมากเลยครับ ไป ใช้ได้อ้อ คงจะต่าง มันจะพูด แล้วก็ สาวกของแต่ละยี่ห้อของแต่ละรุ่น มันยืนเข้าโค้งเลยด้วยเว้ย โหด โหดจริงๆ แหม นะต่อไป จริงๆมันน่าจะปรับเป็นสนามแบบ reverse ได้เนาะแบบ แข่งแบบทางกลับกันน่ะ ไม่งั้นนะผมไปในเบิร์กลิงแล้วนะครับ เช็ค track เป็นในเบิร์กลิงแล้วก็วิ่ง reverse จะได้เจอทางตรงทีเดียวเลย เนี่ยคือมันไม่มีไงมันไม่มี reverse ให้มันมีแต่ฝนตก ผมว่าผม test แล้วผมไม่เคย test สนามตอนฝนตกสักทีนะครับ มาแล้วก็มาสักสนามดิ รู้มันจะเป็นยังไง ถ้าเจอฝนจะเป็นอย่างไรนะครับ ผมว่าก็ปกติว่ะชิวๆอ่ะ นะ คือรถตระกูลนี้มันชิลมากเลย พวก Racing Version เนี่ย เอาครับ หลายคนอาจจะถามว่า เฮ้ย พี่ใส่ยาง slick มาแข่งแล้วมันไม่ลื่นเหรอ เกมนี้มันจะเปลี่ยนให้อัตโนมัตินะครับ ถ้าเกิดมาเล่นสนามฝนตกนะฮะ โอ้ยเวลาฝนตกรู้สึกว่าความเร็วรถเราจะ drop ลงไปเยอะเลยครับ ความเร็วรถเรา drop ไปเยอะมากนะฮะ สังเกตที่ว่าปกติผมจะออกตัวนี่ขึ้นที่1ละ ตอนนี้ก็ กว่าจะขึ้นที่1ได้นี่ต้องผ่านโค้งก่อนนะครับ แสดงว่า รถเราแพ้ฝนนิดๆ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ผมเป็นไรวะเนี่ย ผมชอบเข้าโค้งแบบในเกินไปว่ะ เสียง CBR ต้องค่อยๆเข้านะ อย่ารีบร้อนจนเกินไป ไปลุย จริงๆเมื่อกี้ต้องเข้า2นะ ผมไปเชนเกียร์เป็นเกียร์1ซะงั้นน่ะ ความเร็วรถตกลงไปแล้ว ไปลุย โอ้โหโอ้โหโอ้โหเกือบไม่ทัน จริงๆเมื่อกี้นี่คือหลุดแล้วนะครับผมเบรกขนาดนั้นนี่มันต้องหลุดแล้วนะแต่คันนี้ไม่หลุดว่ะ ไม่หลุดแสดงว่าเจ๋ง โอเคครับรอบแรกเราทำความเร็วได้ดีนะครับเข้าไปที่อันดับหนึ่ง โอ้ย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  ให้ตายเถอะวะ สมาธิหลุดอะครับ โดนเบียดนิดๆสมาธิกลับมากลับมา นั้น CBR ลูกน้องเรา นะครับ โอ้ยคนญี่ปุ่นนี่ก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวต้องแซงไอ้ลูกน้องเราไปก่อน เราจะต้องเอาที่หนึ่งครับ รู้สึกว่าแซงยากนะเนี่ย โอ้ย พลาดครับพลาด ตรงนี้ก็พลาดครับ พลาดอย่างแรง แต่ตรงนี้ไม่พลาด โทษทีเพื่อนเราอยากได้ที่หนึ่งเราต้องแซงนะครับ ขอความเห็นใจให้ผมหน่อย ไปเลย โอ้โห ที่หนึ่งอีกแล้ว ยกล้อเข้าด้วยนี่ นี่สีไวโอลินนะครับ แล้วก็เข้าโค้ง โอ้โห เก่งเกินไปละ <laughs> สีไวโอลินแล้วก็เข้าโค้งด้วย โอ้โห โคตรเก่งเลย เก่งเกินไปนะ เก่งเกินไป นะ เราก็ ถ่ายรูปประมาณนี้ครับ เสียงแมวร้อง เสียงแมวร้องซะแล้ว ผมว่าต้องเอาเลยไปกว่านี้หน่อย ให้มันเหลืออยู่คันเดียว อย่างนี้ดีกว่า นี่ ประมาณนี้ ประมาณนี้ครับ แล้วก็ถ่ายรูปไป นี่คือรูปหน้าปกของเรา นี่คือเทคนิคการทำรูปหน้าปกนะครับ สรุปเลยแล้วคันนี้ก็สุดยอดนะครับ แต่ว่าเหมือนจะแพ้ฝนในนี้แหละ <laughs> นะ โอเคครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ See you again นะ ให้เปลี่ยนมุมกล้องเลย เอามุมกล้องแบบนี้ กล้องติดหมวกครับ โอ้โห นี่มันจะนอนไปกับพื้นเลยเนี่ย แทบจะนอนไปกับถนนเลยนะ โอ้โห สุดยอดครับ สุดยอด โอ้โห เจ๋งไปเลยครับ โอ้โห นี่ผมรู้สึกว่าผมนอนขับรถแล้วเนี่ย ง่วง ง่วง <laughs> นี่มันง่วงชัดๆนะ แน่นอน แทบจะนอนไปเลยครับ เนี่ย โอ้โห เหมือนนอนขับรถ <laughs> เอียงตัวโคตรๆเลยนะ โอ้ โอเคครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ See you again บ๊ายบาย